Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆดีว่าทุกท่านครับ วันนี้เรายังอยู่กับอีกหนึ่งการ์ดจอเล่นเกมภายใต้แบรนด์ LEADTEK นะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเรามีการแนะนำนะครับได้รีวิวกันไปแล้วหลากหลายรุ่นนะครับรวมไปถึงการ์ดจอที่เป็น GTX 1070 Founder Edition นะครับวันนี้เรามาแนะนำการ์ดจอในแบบ custom กันบ้างนะครับนั่นก็คือ LEADTEK GTX 1070 Hurricane นะครับซึ่งมาพร้อมกับการอัปเกรดในเรื่องของชุดระบายความร้อนที่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบของการดีไซน์นะครับซึ่งต้องบอกว่างานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทราบรายละเอียดกันอย่างแน่นอนครับว่าในเรื่องของความแรงนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนแตกต่างไปจาก Founder Edition ยังไงบ้างนะครับอีกเช่นเคย เรามาพูดถึงในส่วนของแพ็กเกจวางจำหน่ายกันก่อนนะครับ หยิบไปดูครับ อันนี้จะเป็นตัวกล่องของ GTX 1070 Hurricane นะครับตัวกล่องเนี่ยจะมาในรูปแบบเดียวกับการ์ดจอที่เป็น Founder Edition นะครับ กล่องมาในโทนสีดำทองนะครับมีลายกราฟิกทหารนะครับมีโลโก้แบรนด์ LEADTEK ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ จะมีการบ่งบอกรหัสรุ่นครับเป็น GeForce GTX 1070 นะครับ แล้วก็มีการติดสติกเกอร์นะครับที่เป็นโลโก้ Hurricane เพื่อบ่งบอกว่าเป็นการ์ดจอแบบ custom นะครับ การันตีการเล่นเกม VR ได้อย่างไหลลื่นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการรับประกัน Premium Warranty จากได้ว่า 3 ปีเต็มนะครับ ด้านหลังกล่องครับก็จะมีในส่วนของการบ่งบอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับของการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับรูปภาพระหว่างการ์ดจอที่เป็น Founder Edition แล้วก็การ์ดจอ Hurricane นะครับ เรามาพูดถึงฟีเจอร์กันดีกว่านะครับ ไล่มาตั้งแต่ฟีเจอร์นะครับ การเล่นเกมเสมือนจริงนะครับผ่าน VR นะครับ Multi Projection นะครับ การเล่นเกมหลายจอภาพมุมมองด้านข้างนะครับ สามารถแสดงได้อย่างถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ รวมไปถึง NVIDIA Ansel นะครับ การแคปนะครับ หรือว่าการบันทึกรูปภาพนะครับในมุมมองที่แตกต่างสำหรับเกมที่ support ถัดมาครับเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เป็น NVIDIA SLI มาพร้อมกับสายเชื่อมต่อแบบใหม่ที่เป็น High Bandwidth นั่นเอง ถัดมาครับเป็นการ support จอที่เป็น NVIDIA G-Sync นะครับเพิ่มความ smooth ในการแสดงผลนะครับแล้วก็ support เทคโนโลยีที่เป็น NVIDIA GPU Boost 3.0 เวอร์ชันใหม่นะครับที่จะมีมากับการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับของ NVIDIA เท่านั้น ถัดมาครับเป็นในเรื่องของการ support ในส่วนของมาตรฐานเกมต่างๆนะครับเขา support ตั้งแต่ในเรื่องของ DirectX 12 นะครับ Vulkan API OpenGL 4.5 รวมไปถึงการอัปเกรดในส่วนของพอร์ตแสดงผลใหม่ด้วย ผ่านกันไปครับในส่วนของกล่อง เรามาดูอุปกรณ์ bundle นะครับ อย่างแรกครับ อันนี้เป็นหัวแปลงไฟเลี้ยงนะครับแบบ 4 pin 2 หัวนะครับ แปลงเป็น 8 pin 1 หัวนะครับแถมมาในกล่อง 1 ชุด อย่างที่ 2 ครับ เป็นหนังสือคู่มือการติดตั้งนะครับ มีมาให้อ่าน แล้วก็สุดท้ายครับขาดไม่ได้แผ่น driver นะครับสำหรับติดตั้งซอฟต์แวร์ ผ่านกันไปครับสำหรับของแถมของ bundle ภายในกล่องนะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวการ์ดจอกันนะครับ นี่ครับเป็นหน้าตาของ LEADTEK GTX 1070 Hurricane นะครับสำหรับการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับในตระกูล Hurricane เนี่ยเขาจะมีการ redesign ในสีสันใหม่ทั้งหมดนะครับด้านหน้าใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเคลือบสีบรอนซ์นะครับค่อนข้างเงางามเลยทีเดียว มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นพัดลมถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับสังเกตได้ว่าตัวการ์ดจอเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างยาวนะครับเนื่องจากว่าเขามีการติดตั้งชุดระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับสำหรับตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 28 เซนติเมตรนะครับเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนะครับของวัสดุเนี่ยมีการคาดลายกราฟิกนะครับสีดำนะครับผ่านตัวการ์ดนะครับแล้วก็มีการติดตั้งในส่วนของเฟรมหรือว่ากรอบพัดลมเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของหมุดยึดนะครับตัวพัดลมเนี่ยจะมีการติดตั้งวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมสีทองนะครับซึ่งก็ตัดกันดีเลย ก็เป็นการดีไซน์อีกรูปแบบที่ลงตัวนะครับเรามาดูรายละเอียดของตัววัสดุระบายความร้อนกันดีกว่านะครับด้านข้างครับจะเห็นในส่วนของวัสดุระบายความร้อนอย่างชัดเจนนะครับเขาจะมาพร้อมกับตัวแผง heatsink ขนาดใหญ่นะครับ2ชุดด้วยกัน นะครับทั้ง 2 ชุดเนี่ยถูกเชื่อมมาด้วยท่อ heat pipe นะครับที่เป็นทองแดงชุบนิกเกิลทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันนะครับผมจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ1เส้นแล้วก็ด้านหลังอีก 3 เส้นด้วยกัน สังเกตได้ว่าตำแหน่งตรงนี้ครับจะมีวัสดุสีฟ้าๆอยู่นะครับอันนี้เป็น thermal pad นะครับหรือว่าตัวนำความร้อนนะครับสำหรับการระบายความร้อนให้กับเม็ดแรมนะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟเท่ากับว่าการ์ดจอซีรีส์นี้ครับ ครบ solution เลยสำหรับการระบายความร้อนให้กับตัวชิปกราฟิกเม็ดแรมและก็ภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับเรามาดูทางด้านหลังของตัวการ์ดกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเห็นท่อ heat pipe อย่างชัดเจนนะครับเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนั่นเองนะครับเป็น heat pipe ขนาด 6 มิลลิเมตร นะครับตามนี้ สันการ์ดด้านข้างครับมาในดีไซน์แบบเรียบๆเลยนะครับตัวพอร์ตไฟเลี้ยงของเขาเนี่ยมาในแบบ 8 pin เพียงชุดเดียวครับแทบจะกินไฟไม่แตกต่างไปจาก GTX 1070 Founders Edition นะครับแต่ในเรื่องของความแรงการันตีว่าแรงกว่าแน่นอนนะครับถัดมาครับเป็นในเรื่องของด้านหลังตัวการ์ดนะครับเขามีการติดตั้งในส่วนของแผ่น backplate อลูมิเนียมนะครับสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มีการสกรีนโลโก้ NVIDIA นะครับแล้วก็การันตีในเรื่องของการเล่นเกม VR มาให้ ตรงนี้นะครับเป็นสล็อตที่เป็นพอร์ต SLI 2 ชุดนะครับสำหรับการติดตั้งการ์ดจอ GTX 1070 2 ใบ หรือว่า two way นะครับแล้วก็ใช้สาย bridge แบบใหม่ที่เป็น High Bandwidth ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของพอร์ตแสดงผลกันบ้างดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะมีพอร์ตแสดงผลทั้งหมด 5 ช่องทาง ในตำแหน่งตรงนี้ก็จะมีการเจาะเป็นตะแกรงสำหรับการระบายความร้อน พอร์ตครับอย่างแรกครับเป็นพอร์ตที่เป็นแบบ Dual Link DVI นะครับ1ชุด แล้วก็พอร์ตที่เป็น HDMI 2.0B 1 ชุด แล้วก็พอร์ตที่เป็น Display Port 1.4 อีก 3 ชุด support ทุกความละเอียดนะครับในการใช้งานปัจจุบันนะครับทั้ง Full HD 2K 4K 5K รวมไปถึงความละเอียด top สุดนะครับ 8K นะครับ support หมดสำหรับการ์ดจอตัวนี้ เรามาพูดถึงสเปคกันสักเล็กน้อยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ใช้ชิปกราฟิกที่เป็น NVIDIA Pascal นะครับผมก็จะมาพร้อมกับตัว CUDA เนี่ยจำนวน 1,920 CUDA แล้วก็ใช้ RAM ที่เป็น GDDR5 นะครับขนาดความจุ8 GB ด้วยกันนะครับส่วนในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็การระบายความร้อนจะเป็นอย่างไรไปพิสูจน์กันเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจฮะทั้งในเรื่องของความแรงนะครับแล้วก็การระบายความร้อนนะครับจากชุดระบายความร้อนที่เป็น3พัดลมนะครับหรือว่า Hurricane ของแบรนด์ LEADTEK ในซีรีส์ใหม่นะครับเชื่อว่าการ์ดจอตัวนี้ครับตอบโจทย์นะครับครบจบในตัวเดียวทั้งในเรื่องของความแรงนะครับแล้วก็ support ทุกเทคโนโลยีใหม่ของ NVIDIA นะครับเรียกได้ว่าใช้งานกันยาวๆนะครับเล่นได้ทุกเกมปรับกราฟิกได้แบบสวยๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจการ์ดจอในแบรนด์ของ LEADTEK นะครับทั้ง GTX 1070 Hurricane นะครับรวมไปถึงการ์ดจอแบรนด์ LEADTEK รุ่นอื่นๆนะครับหรือมีข้อสอบถามนะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทาง inbox นะครับหรือว่าสั่งซื้อผ่านช่องทางที่เป็น Lazada ได้จากที่บ้านของคุณนะครับเราจะไปจัดส่งให้คุณถึงหน้าบ้านเลยนะครับเอาละครับหมดเวลาของผมแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก